พี่ปราจากเพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube ดจู p a g e พจเฮดจูฟิชบายพี่ปรา, YouTuber, YouTube, page, ปราและช่อง YouTube คุณคณรูพี่ปรายูทูบเบอร์วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของแต่ประโยชน์ของน้ำพึ้งที่คุณรู้แล้วต้องรีบหามากินหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้สิ่งเหล่านี้แต่อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่องทางต่างๆที่พี่ปราอือไปแล้วเพราะว่าอะไรการเราจะได้ฟังคลิปดีๆสิ่งดีๆพี่พี่ปราจะนําเสนอกันมาตลอด เรามาฟังกันเลยน้ำพึง่งน้ำพึ่งที่เรารู้เนี่ยเอ๊ะมันมีประโยชน์อะไรที่เราต้องรีบผามากินและที่สําคัญเราจะต้องระมัดระวังอะไรในเรื่องของการรับประทานน้ำพึ่งบ้างมาฟังกันเลยน้ำพึง่งน้ำพึง่งน้ำพึง่งนอกจากจะมีรสชาติหวานสามารถเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารและเมนูขนมตลอดจนเครื่องดื่มต่ตางๆแล้วน้ำพึ่งยังมีประโยชน์มากมายเพราะในน้ำพึง้งอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายซึ่งประโยชน์ของน้ำพึ่งจะมีอะไรบ้าง เราต้องดูเลยว่าเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดเราจะต้องกินน้ำผึ้งอย่างไรหนึ่งเราจะต้องทานก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงรู้ไหมว่าเราจะต้องทานน้ำผึ้งก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงทำไมละ่ะก็มีเหตุผลการทานน้ำผึ้งให้ได้ประโยชน์ควรทานก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงซึ่งจะช่วยกระตุ้นการดูดซึมสารอาหารในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีหรือหากทานก่อนนอนก็จะช่วยให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยวิธีการทานให้ผสมน้ำพึ่งในน้ำอุ่นเล็กน้อยจากนั้นจิบเรื่อยๆจนหมดแก้วเท่านี้ก็ได้รับประโยชน์สูงสุดเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ 2. ใช้แทนน้ำตาลได้อาน้ำพึ้งใช้แทนน้ำตาลแต่อย่าทานมากเกินไปเพราะความหวานมันจะทําให้น้ําตาลในเลือดเราสูงขึ้นได้ทานน้ำพึ่งโดยใช้ให้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยการใส่น้ำพึ่งลงไปในกาแฟน้ำผลไม้ใส่ในอาหารบางชนิดหรือใช้ทาขนมปังแทนแยม ซึ่งนอนจ,จะได้รสชาติที่อร่อยโดนใจแล้วก็ไม่ทําให้อ้วนหรือสิ่งเบาหวานอีกด้วยแต่ก็ไม่ควรใส่มากเกินไปเพราะน้ําผึ้งเมื่อทานมากก็อาจก่อให้เกิดโทษเช่นกัน 3. เพิ่มความสดชื่นพี่ป้าอยากจะบอกเลยว่าน้ําผึ้งมีส่วนในการเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายได้อย่างดีเ่ิมโดยเฉพาะหลังตื่นนอนตอนเช้าและช่วงบ่ายที่กำลังรู้สึกอ่อนเพลียจากการทํางานโดยให้นําน้ําผึ้งมาผสมกับน้าอุ่นจิบเรื่อยๆหรือหารู้สึกเบื่อก็เป่ยนผสมในเครื่องดื่มชนิดอื่นได้ แล้วก็สีบำรุงผิวแน่นอนน้ำผึ้งมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสและดูสวยเนียนอย่างเป็นธรรมชาติซึ่งอาจบำรุงด้วยการทานหรือนำะมาผสมกับสมุนไพรอื่นๆทาเป็นครีมพอกหน้าก็ได้เอาวันนี้พี่ปราบอกเลยว่ามีสูตรที่จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยใช้น้ำผึ้งมีสูตรอะไรบ้างมาฟังกันเลยสูตรที่หเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ให้นำกล้วยหอมครึ่งลูกมาบดให้ละเอียดแล้วผสมกับน,น้ําผึ้งคนให้เข้ากันจากนั้นก็นํามาทาใบหน้าให้ทั่วพอกทิ้งไว้ประมาณ15นาทีแล้วล้างออกให้สะอาดเลยสามารถทําได้บ่อยๆตามต้องการเพียงทําเป็นประจำก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่สัปดาห์แรกสูตรที่สองทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ําลึกทําอย่างไรสูตรน,นี้จะใช้น้ําผึ้งพอหน้าผิวเพีวเพียงนําน้ําผึ้งมาพอกรงใบหน้าจนทั่ว ปล่อยไว้ประมาณ20-30นาทีจากนั้นล้างหน้าให้สะอาดสามารถพอกหน้าด้วยน้ำพึ่งได้เป็นประจำทุกวันคุณสมบัติของน้ำพึ้งจะทำหน้าที่ดูดซับสิ่งสกปรกที่อุตตาในใรรูขมขนช่วยทำความสะอาดรูขุมขนและผิวหน้าให้เกลี้ยงเก่าผิวจึงสะอาดใสไร้สิวป้องกันการเกิดสิวได้ดีในขณะเดียวกันยังองรุมผิวให้ชุ่มชื้นและเนียนนุ่มขึ้นได้อีกด้วยเหมาะสำหรับสาวๆที่มีผิวแห้งเช่นกัน3 น้ำผึ้งใช้รักษาเรื่องสิวโอ้ไม่น่าเชื่ออันนี้เป็นสูตรพิเศษเรามาฟังกันเลยโดยจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวและลดการอักเสบสิวสิวก็จะหายเร็วขึ้นสำหรับสูตรน,นี้ให้น,ะน้ำผึ้งมาผสมกับผงอบเชยในอัตราส่วนที่เท่ากันแล้วนำมาทำในวทาแต้มสิวหรือจะพอกหน้าให้ทั่วปล่อยไว้30นาทีแล้วล้างออกให้สะอาดพี่ปราบอกเลยว่าอบเชยเป็นสมุนไพร ที่เรียกว่ายับยั้งการเจริญเติบโตของสิวได้เมื่อนำสองตัวมาผสมกันโอ้โหสิวจะยุบตัวเร็วอย่างแน่นอนและที่สำคัญประโยชน์ของน้ำผึ้งก็ยังมีมากมายคราวนี้เรามาดูเลยว่าประโยชน์ของน้ำผึ้งในเรื่องสุขภาพที่เรากำลังจะต้องคุยกันเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วใช้ทำอะไรตามพี่ปรามาเลยข้อที่หนึ่งใส่ในน้ำสลัดพืชกันบูดโอ้โห สำหรับใครที่ทำน้ำสลัดขายพ่ปลาบอกเลยและต้องเก็บไว้เป็นเวลานานหลายเดือนสามารถใช้น้ำพึ่งแทนสารการบูดได้โดยให้นำน้ำพึ่งผสมลงในน้ำสลัดเล็กน้อยเท่านี้ก็ไม่ต้องกังวลซึ่งเพราะว่าน้ำพึ่งจะช่วยให้น้ำสลัดสามารถเก็บไว้ได้อย่างยาวนานถึง9เดือนเลยกีเดียวแถมยังช่วยเพิ่มรสชาติให้อร่อยและหอมน่าทานกับเดิมอีกด้วย 2. แน่นอนเลยรักษาอาการหวัดอ้อเฮาใครป่วยไข้ด้วยหวัดการทานน้ำพึ่งผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วเป็นประจำ เรยววันทุกเช้าหรือก่อนนอนจะช่วยรักษาอาการหวัดให้หายเร็วขึ้นหรือในคนที่มีอาการไอเจ็บคอรวมด้วยการจิบน้าอ่อนผสมกับน้าผึ้งบ่อยๆก็จะช่วยลดอาการไอทาให้สุขภาพของเราดีชุ่มคอแนะนําให้ผสมน้ํามะนาวไปเล็กน้อยจะทําให้เรารู้สึกดีขึ้นแถมน้มามะนาวยังช่วยกระตุ้นความสดชื่นกระปี้กระเป๋าให้แก่ร่างกายได้เป็นอย่างดีอาการเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ก็จะบรรเทาลงได้อย่างมากมาย 3. แก้อาการท้องผูก ถ้าใครมีอาการท้องผูกเรียกว่าน้ำพึ้งน้ำพึ่งจะช่วยตอบโจทย์นี้ได้เรามาฟังกันเลยหากใครมีอาการท้องผูกบ่อยๆไม่จําเป็นต้องทานยาระบายให้สิ่งต่อสุขภาพเพอน้ำพึ้งมีฤทธิ์ที่จะช่วยแก้การท้องผูกได้เหมือนกันโดยให้นํากล้วยน้วาสุกมาเรียกว่าจิ้มน,น้ําพึ้งแล้วทานตามปกติแต่แนะนําให้ทานเป็นประจําในตอนเช้าหลังตื่นนอนและถ้าไม่มีอาการท้องผูกมากก็เรียกว่าเว้นได้ไม่ต้องทานตลอดทุกๆวัน ช่วยให้เราระบายแล้วก็ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นข้อ 4. ช่วยลดความอ้วนจริงเหรอมาฟังกันเลยหลายคนอาจคิดว่าน้ำผึ้งมีรสชาติหวานซึ่งจะทำให้อ้วนได้แต่ความจริงแล้วก็หวานของน้ำผึ้งไม่ได้มีส่วนทำให้เกิดความอ้วนเลยพี่ปลาบอกตรงกันข้ามช่วยลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีทีเดียวเพราะวาความหวานของน้ำผึ้งจะไปลดความหยากน้ำตาลหรือของหวานให้น้อยลงพร้อมช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญสามารถสลายไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลั์ที่ได้ก็เป็นรูปร่างที่กระชับน่าพอใจ 5. คลายความเหนื่อยล้าจากการทํางานถ้าเรารู้สึกเหนื่อยและก็อ่อนล้าอย่างหนักการทานน้าผึ้งจะช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยล้าจากการทํางานได้เป็นอย่างดีสามารถลดความเครียดได้ด้วยโดยเฉพาะคนที่ทํางานหนัก,นกๆอย่าพลาดน้ําผึ้ง 6. บำรุงหัวใจบำรุงหัวใจสําคัญมากน้ำพึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจให้แข็งแรงและสามารถส่งฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดี เมื่อดื่มน้ำพึ่งเป็นประจำจึงช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจหัวใจวายและภาวะหลอดเลือดหัวใจติดตันได้ดังนั้นหากใครไม่อยากป่วยด้วยโรคหัวใจลองทานน้ำพึ่งดู 7. ป้องกันโรคข้ออักเสบป้องกันโรคข้ออักเสบอย่างไรเมื่ออายุมากขึ้นหรือทำงานที่ต้องยกของ,งหนักก็มักจะเสี่ยงโรคข้ออักเสบได้สูงซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการทานน้ำพึ่งเช่นกันโดยให้นำน้ำพึ่งหนึ่งช้อนชาและก็แอปเปิลไซเดอร์สองช้อนชามาผสมกันลงไปในน้ำอุ่นหนึ่งแก้วดื่มเป็นประจำทุกวันวันละสองครั้ง อาการข้ออักเสบจ,จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ยังช่วยลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดหลังได้อีกด้วย 8. บำรุงสมองโอ้โ oh ห oh oh oh. พิปรายอยากจะบอกว่าโอเมก้า3มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและที่สำคัญน้ำผึ้งสามารถบำรุงสมองและเสริมสร้างความจำได้เพราะในน้ำผึ้งอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารมากมายที่จะช่วยบำรุงสมองได้ดีและเมื่อทานบ่อยๆก็จะลดความเสี่ยงเอาใสมือได้ด้วย อ้าวพี่ปราแล้วถ้าทานน้ำผึ้งมากเกินไปมันจะมีข้อเสียอะไรไหมพี่ปรามีคําตอบถึงแม้ว่าน้ําผึ้งจะมีประโยชน์มากมายแต่ในขณะเดียวกันก็มีโทษถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมก็ดีแต่ถ้าทานมากเกินไปจะทําให้เกิดอาการหนึ่งท้องอืดท้องเสียเพราะในน้ำผึ้งมีปริมาณของน้ําตาลฟรุกโตสอ,อยู่เป็นจำนวนมากซึ่งน้ําตาลตัวนี้จะทําให้เกิดปัญหาการดูดซึมในลําไส้เป็นผลให้เกิดอาการท้องอืดแน่นท้องหรือท้องเสียบ่อยๆได้นั่นเอง ดังนั้นการทานน้ำพึ้งในแต่ละครั้งจึงควรทานทีละน้อยๆเท่านั้น 2. เสี่ยงการเกิดโรคซึ่งเกิดจากสปอร์ของเชื้อโรคที่มีอยู่ในน้ำพึ้งโดยปกติก็จะห้ามไม่ให้เด็กเนี่ยอายุที่เรียกว่าต่ำกว่าหนึ่งขวดทานรวมถึงสตรีมีครรภ์และให้นหมบุตรด้วยเพราะว่าอาจจะทําให้เกิดอันตร,รายจากโรคนี้ได้และที่สําคัญใครบ้างที่ไม่ควรทานน้ําผึ้งเพราะอาจจะเกิดผลเสีย 1. เด็กทารกที่มีอายุต่ำกว่าหนึ่งครัวเรือที่พี่ปาบอกแล้วเพราะวัยนี้ยังมีกลุิปต้านทานที่เรียกว่าน้อยซึ่งอาจจะเกิดอาการแพ้หรือการติดเชื้อที่ปนมากับน้ำพึ่งได้ 2. คนที่เป็นโรคตาโตเหลืองเพราะคนกลุ่มนี้มักจะแพ้น้ำพึง่งซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงามากขึ้น 3. คนที่แพ้น้ำพึ้งและเกสรนน้ำพึง้งเพราะหากทานจะทําให้เกิดอาการแพ้กําเริบขึ้นมาทันทีส่วนอาการจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการแพ้ของแต่ละคน สคนที่เป็นโรคน้ำเหลืองเสียมักจะมีตุ่มหนองและแผลหนองตามร่างกายอยู่เสมอรวมถึงคนที่มีภาวะผิดปกติทางด้านผิวหนังด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปราบ,บอกเลยว่าต้องดูให้เป็นอย่างดีถึงตอนนี้แนละ้วเรารู้ประโยชน์ของน้ำผึ้งแล้วว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างรีบผ่ามาทานเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้นถ้าใครอยากจะมีสุขภาพดีก็ฟังคลิปนี้แล้วทำตามแล้ว